ตอนนี้ก็มีโรงเรียนสอนศิลปะมวยไทยครับ เยาวชนเรียนฟรีโอ้ยครับดูครับ
โอ้โห
<laughs> ลูกนี้
ตบบ้องหูครับ
โอ้
โยนข่าว
ลูกตบบ้องหูนี่
ตบบ้องหูครับเมื่อก่อนพุทธล้อเหล็กใช้ครับ พุทธล้อเหล็กถนัดมากครับ
โอ้ยเต็มแข้งอีกแล้วครับ
วันนี้แลมพาร์ดบอกมีหลากหลายแม่ไม้มวยไทยให้ชมวันนี้ ห้ามกระพริบตาครับ
โอ้ เดี๋ยวจะมีช็อตเด็ด น่าจะมีช็อตเด็ดต้องทำเลยครับต้องทำเลย ต้องทำเลยนี่ รอบสองรอบสาม
แลกคนละแข้ง
แม่ประสานงาครับ กลางอากาศ
แลมพาร์ดอย่ายอมนะ
ไม่หยุดจริงๆ โอ้โหครับเดี๋ยวตามกันต่อครับใครหนักๆใครหนักกว่ากัน เจาะล่างเลยครับ สลับหมัด1 2 3ขยับหลอก ไม่มีใครยอมแล้วครับโอ้โหลูกนี้จับมาแทงแรงมาก
อุ้ย
โอ้ย
เอาครับ
แลมพาร์ด โอ้โดน3 เม็ดแล้วโดน3
หมัดกับเขา
4
นี่แหละเพลงเข่าเพลงที่ สี่มนุษย์ถนัดมากที่สุดคือวงใน
แทงหนักรุนแรงมากเอาละครับเจอหมัดตัดลำตัวแล้ว1 2 3 แทงขวา
โอ้โห ต่อยหมัดมา 4-5 หมัดแต่ว่าสี่มนุษย์บอกขอแทงทีเดียว เอาคืน
ใครหล่นครับ
โอ้โหดูครับมาครับโยนเข่าซ้ายครับแลมพาร์ดเสียบซ้ายอีกดอกอ้าวขวามา
ต้องดู ใครจะหล่น
โอ้นี่ชื่นชมแลมพาร์ดนะ31 ปีแล้วนะครับ
โอ้ยครึ่งแข้งครึ่งเข่าครับเสียบมาเสียบไปเสียบมาเสียบไป
ดูเลยครับ
เสียบมาต่อย
วันมาแรกครับ วันมาแรก โอ้โหแทงซ้าย สี่มนุษย์ เอาแล้วครับ สงครามเล่นเข่ามาแล้ว ปล้ำไม่ดีท้องทะลุ
มา
หมัด แทง
วัดกันเลยใครดีใครอยู่
หมัด หมัด
โอ้ดูครับ
แทงแทง
วันนี้ขอท้าพิสูจน์ให้รู้ว่าหัวใจใครจะใหญ่ใหญ่กว่าตับตัวจริงเสียงจริง
โอ้ยนี่ครับอ้าวครับหมัดกับเข่า ดู ใครจะอยู่ใครจะไปเสียบ
ใคร โอ้โห
อ้าว เสียบมา
ใครหมดครับ
เสียบไป
ใครจะหมดต่อย
ต่อยมาเสียบไป
สี่มนุษย์แทง
อ้าวเสียบไป
โอ้โห
เสียบมา เสียบไปครับ
ต้องปรบมือให้ครับต้องปรบมือให้เขาเลย
โอ้โห แหลมพาแทง
เออเฮ้อ
เน้นแล้วเจาะยาง สี่มนุษย์แทง
อีกแล้วครับ อีกแล้วครับท่าน
คนละที
โอ้
โอ้
ย
โห
เอาละครับใครจะหมดหมัดมาแล้ว หมัดมาเหมือนกัน
โอ้ โอ้โห
เออเฮอล้านสอง
โอ้อ้าว
ล้านสองครับมี
มา
เอา
โอกาสแล้ว
ไปเสียบอ้าวเสียบ
อ้าวเป๋ไปแล้ว
โอ้โห
มาโอ้โหเอาครับ
ยังไม่ไปครับ ยังไม่ไปครับ
โอ้โหไม่มีหยุดจริงๆเลยครับ
โอ้ไม่สนใจครับแลมพาร์ด
ต้องปรบมือให้
โจนเข่า เสียบมา
ต้องให้เขาเลยครับ
อ้าวเสียบไป
ปรบมือให้เลยครับท้าย1,200,000ใครได้
ครับมาติดตามครับ ตอนนี้สี่มนุษย์ก็เล่นเพลงเข่าเหมือนเดิมครับของชอบของถนัด แต่ว่าแลมพาร์ดครับวันนี้ โอ้
หัวใจ สู้กันจริง
อาวุธนั้นน่ากลัว
หัวใจเพชรทั้งคู่น้ำบานต่อน้ำบานเลยครับ แลมพาร์ดมีทีเด็ดอยู่ที่หมัด ในขณะที่จุดขายของสี่มนุษย์ก็คือทั้งหมัดและเข่า
โอ้โหดูครับนี่ยก4แล้วนะครับยังยืนซดกันอย่างนี้เลย
นี่เป็นเกม คนชนคนแล้วนะครับ
ยังไม่มีใครยุบใครช็อตให้เห็น หัวใจใหญ่กว่าตับทั้งคู่
ต้องชม
สามอย่างครับหมัด แล้วก็เข่า อ้าวดูครับ
ตอนนี้ดวลเข่า
แล้วเผลอครับ
ไม่ลงครับ ไม่ลงก็ชนกันต่อ
หมัดมา
โอ
หมัดกับหมั
้
โอ้ยโดนครับ
ดแลกกันครับ
หมัดมาอีกแล้วครับ
แลกแล้วนะครับแลกกันแล้ว
โอ้ย
แลกหมัดแล้วกลายเป็นมวยสากลไปแล้วครับ ตีกันต่อมีศอกกับสี่มนุษย์
โอ้หมัดมาเข้าไป
โอ้ย
เข้ามาเข้าไป เข้าโอ้ยแหลมครับ หมัดเจอเข่า
บำรุงไม่ดีนี่
เสียบอ้าวคนละเม็ดมาคนละเม็ด
อยู่ไม่ได้นะครับ
โอ้มวยไม่ใช่มวย100 ปอนด์นะคุณธนกรนี่
นี่
143 ปอนด์นะครับ
โอ้แล้ว
บำรุงไม่ถึงนี่ไปแล้วครับ
หมัดโอ้ยมาครับหมัดเริ่มจะแรงขึ้นแต่ว่าเข่าก็หนัก
ไม่หยุด เอาแล้วครับ
โอ้
ต้องชมจริงๆครับ สุดยอดจริงๆครับ
ไม่หยุด มา
หมัดหมัด
ใครดีใครอยู่
โอ้ย ท่านที่เป็นโรคหัว้ใจครับท่านที่เป็นโรคหัวใจ
โอ
เสียบ
ไม่ดูก็ได้นะครับ
อ้าวครับแข้งมาแล้วครับ
โอ
ตอก้ รวบแล้วครับลูกนี้
เงี่ยงปลาดุก เงี่ยงปลาดุกครับ ปิดดาวได้เลยครับ
ดันแล้วแทงลำผาดเสียบ
โอ้หัวใจของใคร โอ้
เอาละครับ
อีกแล้วครับ แม่ลูกศิษย์สมรักคนนี้ ก๊อปปี้มาเลยครับ
โอ้ออกข้างซ้ายเยอะๆออกข้างเยอะๆ
โอ้โห ไม่หยุดครับ ปรบมือให้หน่อยครับปรบมือให้หน่อยครับสำหรับคู่ดูเดือดได้ไม่ได้
ครับอยู่ที่3 นาทีของยกสุดท้ายครับมา เตะขวา ลำพาด
ไม่มีหยุดกันเลยจริงๆครับ
ลำพาดพยายาม เล่นอาวุธยาวๆแล้วครับแต่ว่าสื่อมนุษย์ไม่สนครับเข้าไปกอด แล้วตีเข่า
นี่บูในกันแล้วนะครับ น่าจะไปเห็น แล้วครับว่าสุดท้าย
โอ้แล้วดูครับเอาครับคู่นี้อะไรจะเกิดก็ต้องดูกันตรงนี้แหละครับ คนหนึ่งอาวุธหลากหลายแต่ว่าอีกคนหนึ่งเหลี่ยม
สมองมวยครับอยู่ที่กางเกงสีน้ำเงิน
โอ้ดู
ผมรักเชียร์จนเหนื่อยแล้ว
สั่งให้เดินอีกหน่อยครับฝั่งของแลมพาร์ด
วรพี
อ้าว ล็อก
ดัน
ล็อกล็อกตีมาอ้าวขยับขยับขยับ
สี่มนุษย์
อ้าวรวบใครจะตีใครตี
ก็ตีกันได้
เดินเลยแลมพาดเบิ้ลขวาไปแล้วก็เติมด้วยซ้าย
เล่นแข้งแล้วครับเล่นแข้งแล้ว รวบแล้วติดเชือกตี ได้2 เม็ด
เดินอีกหน่อยครับหมัดมาโอ้โหโดนหมัดครับหมัดมา1 2จ้า โอ้หมัดมาอ้าว
โอ้โหล้วงท้อง
ปล่อยให้จุก
รวบแล้วจะทำยังไงต่อ
รวบได้เปรียบ รวบได้เปรียบครับ
โอ้ไม่ลงครับลูกนี้
มาแล้วครับล้วงท้องอีก
แม่ ไอคิวมวยไทยเหนือกว่ากันครับ ตีไม่ได้แยกออกมายังเงินเวลาทอง เวลาเงินเวลาทองครับ
โอ้ ไม่หยุดจริงๆครับอ้าวจับได้ โยนข่าวตีอีกดอกครับ
แยกที่ปล่อยมือปล่อยมือ
ป้ายได้ครับเป็นการแย่งกันวิ่งเข้าป้ายครับเข้าเส้นชัย
เอาครับ
เข้ามาสู่ช่วงปลายยกสุดท้าย
คุมแล้วนะครับ คุมแล้วได้เวลาคุมแล้วครับ
ช็อตสุดท้ายครับอ้าวไม่ยอมครับไม่ยอม
เอาอีกชาติหนึ่งครับแลมพาร์ด
ว่ากัน
ทำได้ต้องทำครับทำได้ต้องทำรวบเอาทิ้ง ไม่ลงครับไม่ลงก็ได้ตีเอาเลยครับ game over Game over แล้วครับ
ฝั่งมุมแดงครับ
สุดท้ายเป็นอย่างไรครับ ไปแลมพาร์ด พอเทพสุทิน เฉือนชนะคะแนนสี่มนุษย์สอสริญญาไปแบบ